สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูเมย์ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ หนังสือที่เราใช้เรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหนังสือเรียนหน้าที่ 88 นะคะ ขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนมาให้พร้อมเลยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 88 ค่ะ สำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ผ่านช่องทาง LINE ห้องป .1/1 นะคะ Google Classroom นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของคุณครูเมทินีนะคะ นี่คือช่องเรียนย้อนหลังนะคะ แล้วก็ช่องเรียนออนไลน์ของเรา ต่อไปนะคะ เรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้ การลบจำนวนนับ2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน9นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3เราเรียนไปแล้วนะคะ ในหัวข้อความหมายของการลบ การใช้เครื่องหมายลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน9ในเรื่องการหาจำนวนที่เหลือ การหาจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การลบ การหาจำนวนที่นำมาเพิ่มโดยใช้การลบ เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และเรื่องศูนย์กับการลบเราก็เรียนไปแล้ว ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหา นะคะ เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาในเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะ มาดูกระบวนการแก้โจทย์ปัญหา มีด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจโจทย์อ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อย นักเรียนต้องวางแผนว่าจะต้องทำอย่างไร นะคะ เมื่อวางแผนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องลงมือทำก็คือคิดคำนวณนะคะ ในสิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ และตรวจสอบคำตอบที่เราคำนวณได้นะคะ นักเรียนนะคะ พิจารณาแถบโจทย์ปัญหานะคะ แล้วอ่านโจทย์ปัญหา จากนั้นคิดวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ ใช้วิธีหาคำตอบอย่างไร เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ และสุดท้ายคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะคำว่าสมเหตุสมผลนะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะ ลบมันก็ต้องลดลงใช่ไหมคะ ไม่ใช่ลบกันแล้วได้คำตอบที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลกันนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ โจทย์ปัญหาการลบนะคะ หมายถึงเป็นโจทย์ที่มีองค์ประกอบด้วยส่วนที่โจทย์กำหนดให้และส่วนที่โจทย์ต้องการหาคำตอบนะคะ โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาการลบตัวอย่าง ซันตาคลอสมีกล่องของขวัญ5กล่อง แจกให้เด็กไป3กล่อง ซันตาคลอสจะเหลือกล่องของขวัญกี่กล่องนะคะ อันนี้ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการลบนะคะ คือโจทย์ที่ให้มา ลำดับการแก้ปัญหา ลำดับขั้นตอนแรกเลยนะคะ จากพีระมิดสามเหลี่ยมที่คุณครูอธิบาย นักเรียนมาดูกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจพร้อมกัน ข้อที่1 ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ สิ่งแรกโจทย์กำหนดอะไรให้เรานะคะ โจทย์กำหนดว่า 1 ซันตาคลอสมีกล่องของขวัญ5กล่อง 2 แจกให้เด็กไป3กล่องนะคะ แจกกล่องของขวัญให้เด็กไป3กล่อง สิ่งนี้คือโจทย์กำหนดให้นะคะ และโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าซันตาคลอสจะเหลือกล่องของขวัญกี่กล่องนะคะ นี่คือการที่เราวิเคราะห์ทำความเข้าใจโจทย์ขั้นที่1 ต่อไปเรามาดูขั้นต่อไปขั้นที่2 คือขั้นวางแผนนะคะ ขั้นวางแผนเมื่อซันตาคลอสนะคะ เมื่อซันตาคลอสให้กล่องของขวัญเด็กไปแล้วนะคะ กล่องของขวัญจะเหลือน้อยลง ต้องใช้วิธีลบนะคะ เมื่อกี้มีกล่องของขวัญอยู่5กล่องใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนดูทันนะคุณเมย์ให้ดูอีก1รอบนะคะมี5กล่องหายไป3กล่องนะคะ กล่องของขวัญก็เหลือน้อยลง เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปขั้นที่3คือขั้นลงมือทำนะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อย เราก็จะมาคำนวณนะคะว่า3เอาออก5เอาออกไป3เหลือเท่าไหร่ในที่นี้5เอาออกไป3ก็เหลือ2นั่นเอง ซันตาคลอสเหลือกล่องของขวัญ2กล่องนะคะ ข้อ4ตรวจสอบนะคะ ขั้นตรวจสอบคำตอบก็คือ2ซึ่งน้อยกว่า5จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าคำตอบเรามากกว่า5นะคะ ผิดแน่นอน ดังนั้นคำตอบเราก็สมเหตุสมผลนะคะ ก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเรามาฝึกการวิเคราะห์ส่วนต่างๆของโจทย์ปัญหากันตามคุณครูเมย์ในหนังสือหน้า 88 กันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจโจทย์นะคะคำสั่งมีอยู่ว่า บอกข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่โจทย์ถาม และบอกคำตอบนะคะ นักเรียนลองทำตามคุณครูเมย์และตอบไปพร้อมกับคุณครูเมย์ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะให้นักเรียนเขียนแค่คำตอบลงไปในหนังสือเรียนหน้า 88 นะคะ ขณะที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอ นักเรียนก็ ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบไปพร้อมกับคุณครูเมย์ว่าโจทย์ส่วนต่างๆที่เขากำหนดให้คืออะไร โจทย์ถามอะไร และจะตอบยังไง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาทำความเข้าใจโจทย์กันในข้อที่1นะคะ ข้อที่1โจทย์มีอยู่ว่า นิติมีดินสอ6แท่ง ใช้ไป3แท่ง นิติเหลือดินสอที่ยังไม่ได้ใช้กี่แท่ง ในที่นี้นะคะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรตอบพร้อมกันนะคะว่าข้อที่1โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ในที่นี้โจทย์กำหนดมาว่า นิติมีดินสอ6แท่งนะคะ และนิติใช้ไป3แท่ง นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ ว่านิติมีดินสอ6แท่ง นิติใช้ไป3แท่ง โจทย์ถามอะไรเราเอ่ย โจทย์ถามว่า นิติเหลือดินสอที่ยังไม่ได้ใช้กี่แท่งนะคะ นี่คือขั้นตอนแรกเลย คือการวิเคราะห์โจทย์ที่ให้มานะคะ คำว่าใช้ไปนะคะ ใช้ไปเอาออกไปเป็นวิธีลบนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราจะเขียนได้ว่า6ลบ3เท่ากับเท่าไรนะคะ6เอาออกไป3เหลือ3นั่นเอง ดังนั้นคำตอบในข้อที่1คือ3นะคะ นักเรียนเขียนเลข3ลงไปในหนังสือหน้า88นะคะ นักเรียนบอกคุณครูเมย์สิคะว่า3เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ตอบสิคะว่า3เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่3เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า3น้อยกว่า6นั่นเอง นักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่2วารีต้องการภาพการแข่งขันกีฬา4ภาพ มีอยู่แล้ว3ภาพ วารีต้องหาภาพเพิ่มกี่ภาพ ในที่นี้เราจะ มาวิเคราะห์นะคะว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์ถามอะไรและหาคำตอบ ในข้อที่ 2 นี้นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่า 1. วารีต้องการภาพการแข่งขันกีฬา 4 ภาพ และ 2. วารีมีอยู่แล้ว 3 ภาพนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และโจทย์ถามอะไรเราเอ่ยนะคะ โจทย์ถามว่า วารีต้องหาภาพเพิ่มกี่ภาพนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ดังต่อไปนี้นะคะว่า 4 นะคะ 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะเราต้องหาเพิ่มมาอีก 1 ภาพถึงจะครบ 4 นะคะ เราต้องหาเพิ่มอีก 1 ภาพถึงจะครบ 4 ซึ่งเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ มีอยู่แล้ว 3 ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ มีอยู่แล้ว 3 นับไปค่ะ 3 แล้วก็นับต่อจาก 3 เป็น 4 คือนับต่อเพิ่มอีก 1 จำนวนนะคะ หรือ 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 นั่นเอง โจทย์ข้อที่ 3 นักเรียนเขียนเลข 1 ลงไปนะคะ โจทย์ข้อที่ 3 มีอยู่ว่า แม่ซื้อข้าวสารมา 5 ถุง หุงไปแล้ว 1 ถุง แม่เหลือข้าวสารกี่ถุงนะคะ แม่ซื้อข้าวสารมา 3 ถุง หุงไปแล้ว 1 ถุง แม่เหลือข้าวสารกี่ถุง เรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ ในโจทย์ข้อที่ 3 โจทย์กำหนดให้เราว่า แม่ซื้อข้าวสารมา 5 ถุง แม่หุงข้าวสารไปแล้ว 1 ถุงนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และโจทย์ถามว่า แม่เหลือข้าวสารกี่ถุงนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้ว่า 5 นะคะ ลบ 1 เท่ากับเท่าไร ในที่นี้ 5 หุงไปแล้วก็คือเอาออกไป 1 นะคะ 5 เอาออกไป 1 เหลือ 4 นั่นเองนะคะ 5 เอาออกไป 1 เหลือ 4 นะคะ ในที่นี้คำตอบก็คือ แม่เหลือข้าวสาร 4 ถุงนะคะ โจทย์ข้อที่ 4 มีอยู่ว่า พ่อค้าขายนมสดได้ 8 กล่อง ขายน้ำผลไม้ได้ 3 กล่อง พ่อค้าขายนมสดได้มากกว่าน้ำผลไม้กี่กล่องนะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา ไหนบอกคุณครูสิคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา สิ่งแรกเลย โจทย์กำหนดมาว่า พ่อค้าขายนมสดได้ 8 กล่อง พ่อค้าขายผลไม้ น้ำผลไม้ได้ 3 กล่อง ดังนั้นโจทย์ถามว่า พ่อค้าขายนมสดได้มากกว่าน้ำผลไม้กี่กล่องนะคะ เมื่อโจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ดังต่อไปนี้นะคะว่า 8 นะคะลบ 3 เท่ากับเท่าไรนะคะ ขายไปเอาออกไป 3 นะคะ ก็จะเหลือ 8 ลบ 3 เหลือ 5 กล่องนะคะ ดังนั้นพ่อค้าขายนมสดได้มากกว่าน้ำผลไม้ 5 กล่องนะคะ หรือคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ โจทย์ถามว่าพ่อค้าขายนมสดได้มากกว่าน้ำผลไม้กี่กล่องนะคะ นักเรียนก็นับต่อนะคะ จาก 3 นับต่อไป ขอโทษค่ะ 3 แล้วนับต่อไป 4 5 6 7 8 นับต่อไปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ เอา 8 ลบ 3 ได้ 5 นะคะ ข้อ 5 โจทย์มีอยู่ว่า นักเรียนเล่นกันอยู่ 9 คน เป็นนักเรียนชาย 5 คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คน โจทย์กำหนดอะไรให้เรา นักเรียนตอบพร้อมกันค่ะว่า สิ่งแรกที่โจทย์กำหนดให้คือ นักเรียนเล่นกันอยู่ 9 คน เป็นนักเรียนชาย 5 คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คนนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราจะหาคำตอบได้ว่า 9 นะคะ 9 ก็ลบออกไป 5 ลบนักเรียนชายนะคะ 9 คือนักเรียนทั้งหมด ลบนักเรียนชายออกไป 5 คนที่เหลือจะเป็นนักเรียนหญิงนะคะ ดังนั้น 9 ลบ 5 จะได้เท่ากับ 4 คนนะคะ ดังนั้นเป็นนักเรียนหญิง 4 คน ต่อไปโจทย์ข้อสุดท้าย โจทย์ข้อที่ 6 เก๋ปลูกมะนาวและมะละกอ 7 ต้น เป็นมะนาว 4 ต้น เป็นมะละกอกี่ต้น โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราเอ่ย ในที่นี้โจทย์กำหนดมาให้ว่า สิ่งแรกเลย เก๋ปลูกมะนาวและมะละกอ 7 ต้น เป็นมะนาว 4 ต้น โจทย์ถามว่าเป็นมะละกอกี่ต้น ดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า 7 นะคะ ลบออกไป 4 เหลือเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ 7 นี่คือมะนาวกับมะละกอนะคะ หักออกนะคะ หักมะนาวออกไปนะคะ ตัดมะนาวไป 4 จะเหลือมะละกอเท่าไหร่เอ่ย ในที่นี้ 7 ลบ 4 ได้ 3 นะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปว่าข้อที่ 6 ตอบ 3 เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดมาและสิ่งที่โจทย์ถามได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนวิเคราะห์โจทย์ได้แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะหาคำตอบในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ได้นะคะสำหรับชั่วโมงเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูเมย์ก็ฝากนักเรียนนะคะ ไปฝึกทำความเข้าใจโจทย์และวิเคราะห์โจทย์นะคะ ชั่วโมงเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์หมดลงไปแล้ว พบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ